เอ้า มายังกันนะลูก
มันเลย
เอ้า โอ้ยเนาะ บ่เคยเห็นหมดดินี่
เคยเดา
เออ ก้นๆๆ จ้ะ
บ่เคยเห็นว่าแต่งถามว่ามันยัง
เออ มื้ออื่นพู้นแหล้วมากดมันเจ้าทำนาเพว่าเพิ่นได้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปเฮ็ดหยังเด้ แซวๆ อยู่เนาะ อ๋อ กลมันพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ กราบสบายดี สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้องเนาะ เอา พบพ้อกับช่องบ่าวบุญเผยมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ บ่าวบุญเผยกะมาอยู่ที่นา นาดง หรือว่าน้อง อยู่ที่นาสวนมันนั่นแหละพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็บ่ได้ไปนำทีมงานหรือว่าทางบ่าวแสนเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเพิ่นไปกับภรรยามื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าทางบ่าวบุญเผยก็บ่มีรถไปพี่น้องเอ้ย ก็เลยมาตัดลำมันไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ กลมันซอยพ่อกับแม่อีกก่อน แล้วก็สิตัดลำมันเจ้าของไว้ก็สิเริ่มกลมันแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันก็หล้าแล้วพี่น้องเนาะ ปีทางบ่าวแสนเพิ่นสิขึ้นไปทางบ้านไอ้เบี้ยง แล้วก็สิไปบ้านดงมะแงวว่าซั่นเนาะ เพราะว่าทางรถบ่าวบุญเผยนะ มันเสียหลายอย่างแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ มาแปลงมื้อเช้านี่ก็เปลี่ยนหัวถอกหัวเทียนใหม่แน่ เปลี่ยนปั๊มมันแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ขี่ไกลย่านไป ย่านมันไปไกลบ่ได้พี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่ได้ไปนำทีมงานมื้อนี้พี่น้องเนาะ ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง FC หลายๆ เด้อเนาะ ช่วงนี้บ่าวบุญเผยก็สิกะเกียมมากลมันนั่นแหละพี่น้องเอ้ย มื้อไปแน่ มื้อบ่ไปแน่ก็บ่ว่ากันเด้อพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มากันกับลูกสาวมาละ มาพี่ สบายดีปะลุงก่อนไว้ พาไปก่อนมีนะ มายืนมาพี่ นี่ไกลนี่ สบายดีปะลุงก่อนเด้อ
สบายดี
เออ สบายดีปะลุงเด้อ
สบายดีปะลุง
โอ้ มายังมื้อนี้ลูก
มากลมันนำนา มานา
เออ มานา
มานา
เจ้ามาฮอดแต่เหิงแล้วบ่
มาฮอดแต่เหิง อัน ขี่รถไถมานำนา
ขี่ไถมานำนาบ่ โอ้ อ้ายรุ่นก็มาบ่
อ้ายรุ่นก็มาแล้ว
เออ แม่ก็มาบ่
แม่ก็มาแล้ว
โอ้ ไกลบ่
ไกล
เออ เจ้าเคยมาอยู่บ่
เคยมาอยู่
เออ
บ้านอยู่นาน่ะ คือผู้สาวอะ
เออ
อยู่นาตอนอันนั้นน่ะ
มากับลูกมื้อนี้พี่น้องเนาะ มาแบบตัดลำมันไว้ แล้วก็กลมันแน่พี่น้องเอ้ย เออ โดย กินข้าวกับหยังมื้อนี้ลูก
กินข้าวบ่มีแนวกิน
บ่มีแนวกินอีกแล้ว
มีแนวกินอยู่
นี่กินกับหยังซะ ทำง่ายว่าสบายดีกินลูก
สบายดี
โอ้ มื้อนี้บ่ได้เข้าโรงเรียนพี่น้องเอ้ยเนาะ ยังพักอยู่ว่าซั่น ตัดผมทรงหล่อแท้ ไผตัดให้
พ่อ
โอ้ ตัดมื้อเช้านี่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็พาลูกพาทางภรรยามาเบิ่งสวนมัน หรือว่ามาตัดลำมันไว้พี่น้องเนาะ เกียมสิก่น ฮะ
ไปผ่าเลย
เอาไปยังผ้าลูก ผ้าบัดมือได้เด้อ ตีนผ้าถึกมือถึกตีนได้เนาะพี่น้องเอ้ย คือทางพ่อกับแม่หรือว่าทางภรรยาเพิ่นก่นมันเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮาสิพาพ่อแม่พี่น้อง
ว่า
FC ไปเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเนาะ อยู่สวนมันมื้อนี้ เจ้าเห็นหยังผมเจ้าลูก เจ้าอาบน้ำบ่นี่ เป็นไร นาหญ้าม่วนอยู่บ่ ม่วนอยู่บ่ นาดงมื้อนี้แหละ นาหลงลูกเอ้ย ต้นข้าวบ่ได้มานำเนาะ
อยากมา
หึ เอ้าเฮ้ย เพลงเมื่อบัดนี้ไปก่นมันนะ ผู้ใดผู้ไปตัดลำมันนะผู้ มาอยู่บาบ มื้อนี้ก็ถือว่าสิเปลี่ยนบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ ก็ตั้งแต่มามีงานบุญงานดอง ทางบ่าวบุญเผยยังบ่ได้ไปเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้คือเว้าแหละพี่น้องเอ้ย งานมันการมันอยากหลายแน่ ทางบ่าวบุญเผยก็ไปลงเครื่องเสียงแน่พี่น้องเนาะ ถ้ามีก็ไปคือเก่าเด้อพี่น้องเนาะ ถ้าว่าเพิ่นเอิ้นใช้เอิ้นหาเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อวานนี้ก็อยู่เฮือน ได้ไปเอาลำโพงไปแปลงหั้นแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าท่านก็ยืมรถทางน้องๆเพิ่นไปเนาะพี่น้องเนาะ ว่ารถขี่ทางบ่าวบุญเผยก็ยังบ่มีเป็นของตัวเองพี่น้องเอ้ย ยังเก็บเงินเก็บคำอยู่พี่น้องเนาะ โฮมไว้ซื้อรถความฝันนะพี่น้องเอ้ยเนาะ รถจักรพี่น้องเอ้ย บ่แม่นรถใหญ่ดอก จักสิมีโอกาสเป็นของตัวเองหรือบ่เนาะพี่น้องเนาะ ความใฝ่ฝันน่ะคือหาเงินใช้จ่ายครอบครัว แล้วก็สิเก็บไว้พอได้ซื้อรถจักรแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ บาดมือได้ลูก มีดนะลูก เป็นจั่งใดก็ให้กำลังใจทางบ่าวบุญเผยเด้อเนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวบุญเผยให้คลิปดีๆเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิถ่ายบรรยากาศสวนมันให้หน้าพี่น้องได้เบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเนาะ โอ้ ไปซะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งเพิ่นก่นมันก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ว่าเพิ่นสิก่นหลายๆส่ำใดพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งกันพี่น้องเนาะ เปิดภาพมานี่ก็ไปพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งไปชมกัน อ๋อ อีหล่าไปก่นมันบ่ลูก อ๋อ ผู้มากับลูกสาว อาบน้ำบ่เจ้าลูก อ๋อ ทรงผม ทรงผมไปเฮ็ดฮ้านใดทรงผมนี่ ฮ้านใหม่อีกแล้ว ฮ้านเก่ามันเป็นหยังลูก มันฮ้างแล้ว โอ้ย ฮ้านเก่ามันฮ้างแล้วว่าซั่นเนาะ โอ้ ทางเพิ่นก็ก่นมันแซวๆอยู่พี่น้องเอ้ย หลายคนก็ม่วนแน่เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ ผู้มันเพิ่นก็บ่หลายดีเนาะ หัวเป็นหัวเป็นจุกเป็นจุกอยู่พี่น้องเอ้ย ผู้ สบายดีเด้อเบิดสุผู้สุคนเนาะ
สบายดี ขุดมัน
ขุดมันพี่น้องเอ้ย
มันขาย
อ๋อ โอ้โห มื้อนี้ทางหลานชายมาซอยปู่กับย่ามื้อนี้ หัวร้อนแท้ๆ หาหมูมีหมวกบ่น่ะ
ไม่บอกไปอยู่ฮ่ม
เออ เอาหมวกพ่อเนี่ย
ผู้นั่นก็อยากได้
อ้าว มีเด้นะแม่ได้บ่ถือมาบ่เหรอ
แม่ก็เลดแล้วบัดนี้
อันแรกก็ไปหากุ๊บกิ๊บบ่มีบ่เสียง
ข่อยบ่ได้มาให้จุก
เออ สบายดีเด้อทางสาวเพลงเนาะ เออ ออกมาขุดมันมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ป้า ผู้ใดอยากไปตลาดนำปู่นำย่าแม่นมาซอยเด้อมื้อนี้เด้อ ได้ยิน
ปู่ว่าไว้แล้วบ่
ปู่ว่าไว้เลย ฮัดอีหล่าก็ขุดลูกหล่ะ เด้ทำไมผู้ เอาบ่อนสวนมันได้ลูกเอ้ย เออ
จักมันบ่อนสิคนยังสิว่าสิมาซอยปู่
โอ้
มาซอยสอนได้ติ ผ้าพันมือลูก
บ่จักน้ำไม่ได้พี่น้อง หกซ้ำเนาะ ว่าสวนมันคั่วบ่ได้เด้นี่ คั่วหญ้าบ่ได้ ตำมันก็น้อยแท้ก็รอกระแดอยู่นี่เนาะ ป้า ผู้ทางลูกสาว ผู้ เห็นอยู่บ่หัวมันน่ะลูก ท่านเห็น โอ้ย หมวกก็บังบ่ได้เนาะ ผู้ทางกับพ่อเพิ่นเนาะพี่น้อง ดูอยู่ เจ้าของสวนมัน ได้ขายจักเทื่อแล้วนี่
ขายเทื่อเดียว
ขายเทื่อหนึ่งเนาะ แดดพี่น้องเอ้ย
ตัดเลยหัวบ่ หัวบ่มัน
จังหวะนี้เนาะ งัดเบิ่งอยู่ งัดให้เบิ่งเรื่อยอยู่เลยพี่น้องเอ้ย ตามสภาพมันเด้อเนาะเบิ่งอยู่ แต่ว่าก็มีหัวอยู่ได้หน่อยก็ได้ โอ้ โอ้ ถ้าทางอ่าวเพิ่นยังบ่ทันมาบ่ โอ้ ก็งัดง่ายอยู่เนาะ ก็หักอยู่ได้น่ะ มันต้องได้เสียมนำที่ได้พี่น้องอะเนาะ มื้อนี้ก็ถือว่ามาเปลี่ยนบรรยากาศพี่น้องเอ้ย อยู่ป่าอยู่ดงพี่ได้มื้อนี้ กนมันมาตัดลำมันไว้ก่อน พอได้
ใช่แน่หมวกนี่
มีค่าน้ำมันไปถ่ายคลิปเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นรับคนงานอยู่แล้วว่า บ่ตัดน้ำมันก็รับจ้างเพิ่นกนเพิ่นนี่แหละเนาะ มื้อละแสนก็เอาดอก
รับอยู่ รับอยู่ มาโลด
รับอยู่บ่ มื้อละแสนบ่
มื้อ 200,000 ก็ให้
โอ้ มื้อ 200,000 ก็ให้ หิบก้นเถอะลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ 400,000 เนาะ 400,000 นะเฮามื้อนี้สี่คนมื้อนี้ เออ คักได้ซะเนาะพี่น้องเอ้ย
ขวดมันแบบตำนานซะ
<laughs> โอ้ นี่คือติเนาะ โอ้ อยู่โพนนี่พี่น้องเอ้ย โอ้ เถอะ สองหัวนี่ สองเงานี่บ่ธรรมดาเด้อนี่ โอ้ ตัวนั้นแฮงเว้าได้นี่ เฮ็ด หนึ่ง สอง สาม บึด อ๋อ เถอะ โอ้ ไงไงนี่เนาะ ลำมันนี่ก็ ถ้ามีผู้มาซื้อนี่ก็ขายอยู่บ่นี่ ฮะ บ่ขาย เอา คือบ่ขาย โอ้ ย่านบ่พอบ่ โอ้ ซื้อ อันน่ะเพิ่นมาขอซื้อแล้วบ่ขายเนาะ ถ้าเพิ่นมาขอซื้อแล้วให้ซื้อ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ซื้อ บ่ขาย แต่ว่าเพิ่นมาขอให้ซื้อได้พี่น้องเอ้ย โอ้ ฮะ ก็ถือว่าใจดีใจบุญเนาะพี่น้องเนาะ ซอยกันพี่น้องเอ้ย น้ำจิตน้ำใจ เงินคำหาได้ น้ำใจมันหายากได้พี่น้องเนาะ โอ้ มากันนี่ก็ได้สามสอบเลยเนาะ สี่สอบเลย โอ้ ลูกหลานมาซอยมื้อนี้ไล่ๆ ไวได้มื้อนี้เนาะ จะว่าสิปั่นพร้อมจักมื้อนี้ เฮ้ย เอ้า มายังอะนะลูก
มันเลย
เอ้า โอ้ยเนาะ บ่เคยเห็นหมดเดี๋ยวนี้
เคยเดา
เออ ก้นๆๆ จ้ะ
บ่เคยเห็นว่าแต่งถามว่ามันยัง
เออ มื้ออื่นพู้นแหล้วมากดมันเจ้าทำนาเพว่าเพิ่นได้พี่น้องเอ้ยเนาะ นี่พ่อสิไปตัดลำไว้ก่อนมื้อนี้ มื้ออื่นก็มาอีก มื้อนี้ขี่ไถเข้ามามื้ออื่นนี่ เอ้า สับเลยฮะ ปาดเด้อ หมวกก็บ่เอาบาดนี่ เสื้อแขนสั้น โส่งแขนสั้น
มาหมวกเลย
ไว้อันนี้ พอแล้วนะลูกผู้ มือบาดขี้ดินไปลูบหน้าเจ้าของให้กูแป้งบาดนี่ โอ้ย
ได้ละ
โอ้ ตัดเป็นอยู่บ่หามเจ้าน่ะ
ฮะ
ตั้งผ้าถึงมือได้ลูก เออ
ตัดจำเหงาเด้อ
โอ้ นักเรียนเฮามามื้อนี้บ่ได้เข้าโรงเรียนมื้อนี้พี่น้องเอ้ย จักมื้อใด ไปพักจักมื้อหาม บ่จักช้ำบ่ ครูบ่ได้บอกว่าซะ เออ
บอกก่อนครูว่าไปจ้ะ ครูก็บ่ได้บอก
อ๋อ แดดเนาะ บ่แล้วก็เก็บเงินได้แล้วซื้อเต็นท์เด้อหนึ่งเด้อ มากางแล้วก็ย้ายไปเลยนี่ คักไปยัง มันแดดไปนี่ ท่านก็ไปเช่าเขามา <laughs> โยไปตัดตอนก้นนี่เนาะ มันแดดเลย
ย่าช้า บัดนี้ก็พากันย่านั่นแหละ
เอาคนเท่าพ่อปั่นบ่ได้เนาะ ได้มาแล้วเนาะ
บ่ย่า
หาดลูกหลานสาวว่าบ่ย่าดอกว่ะ เออ ทุกคนก็น้องเลยเนาะ มาออกแฮงแกอันน่ะกลมันมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันได้ไปเบิ่งมันเจ้าของอยู่เนาะ ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวสิไปเบิ่งมันเจ้าของกันเด้อบัดนี้เด้อเนาะ เป็นตายตัดไว้อยู่บ่
มาพี้มาแม่พันลูก ย่านพันมือเจ้า
พันมือนะ เข้าอยู่ฮ่มไปลูก
อยู่ฮ่มบกกูไป
พุ้น พุ้น อยู่ฮ่มกอไผ่พุ้น อ๋อ ผู้ข้างเพิ่นตัดไว้ก็เลี้ยงฉลาอยู่เนาะ ของไผเนาะตัวนี้ เออ พุ้นบ่ เออ ไป อยู่น้องเอ้ย ย่างไปเบิ่งของทางบ่าวบุญเผยก่อน เป็นจังใด โอ้ ข้างหน้าเพิ่นก็คนพี่น้องเอ้ยเนาะ มาสวนมันมื้อนี้พี่น้องเอ้ย หาคนมันช่วยหญ้า ทางบ่าวบุญเผยก็มาตัดลำไว้ ตัดลำไว้แล้วมื้ออื่นก็สิเริ่มก้นนะพี่น้องเนาะ ไม้นี่เฮ็ดถ่านพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าเฮ็ดเสาเฮือนเสาหยังมันก็เฮ็ดบ่ได้พี่น้องเอ้ย ก็เลยบักเงาะ เออ มันบ่าวบุญเผยนี่บ่งามปานใดดอก มันล่มเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ล่มหลายมันบวม เพราะว่าคั่วหญ้าคั่วหยังบ่ได้แล้ว ลำมันเผือกเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ ถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ สุดบ่ล่ะ นี่เด้ นี่แหละบ้านบ่าวบุญเผยพี่น้องเอ้ยเนาะ พานี่ไปนี้บ่หลายดอกพี่น้องเอ้ย ปีนี้ว่าสิขยายไปต่ออีกพี่น้องเอ้ยเนาะ จักสิมีหัวด้วยบ่แล้ว นี่ ตัดไว้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ตัดลำไว้ก่อน นั่งพักผ่อนทาง แปลนมาได้ ไฟใหม่ แปลนคักอีหลีนี่ ทางนี้ ทางของกับพ่อนะ ของแม่ของทางบ่าวเผยเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่าวเผยมีคาบกนี่ไปนี้ ไปนี้ ประมาณอยู่รถหนึ่งนี่แหละพี่น้องเอ้ย พอได้ใช้จ่ายครอบครัวเนาะ ถือว่าแดดแฮงดี ทางคน ทางบ่าวเผยก็สิไปตัดลำไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย ก็ถ่ายบรรยากาศนำไฮ่นำนาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเด้อพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่ได้ไปเฮ็ดเวียกนำทีมงาน นี่เพิ่นตากไว้เด้อพี่น้อง มื้อแลงมันก็กู้ไปจักหน่อยเนาะ โอ้ คักดีนี่ คักหลาย คักหลาย นี่ เป็นกระสอบเลยพี่น้อง เพิ่นขนไว้วานนี่เนาะ นี่ก็ อ๋อ เตรียมปั่นเลยเด้อบ่ได้เนาะ อ่ะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ทางบ่าวบุญเผยก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้มานะ อยู่สวนมันพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปเวียกนำหมู่เนาะ หากผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนเนาะ ทางบ่าวบุญเผยก็สิขอตัวไปตัดลำมันก่อนพี่น้องเอ้ย ตัดเบิ่งก่อนว่าสิได้หลายส่ำใดเนาะพี่น้อง ทั้งลูกทั้งภรรยาเพิ่นก็กนมันซอยทั้งปู่ทั้งย่าอยู่ คือสิเป็นมื้อต่อไปพุ้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ กนหมกกนมันซะก่อน พอได้มีขึ้นค่าน้ำหมอกน้ำมันพี่น้องเอ้ย ก็สิไปนำทีมงานคือเก่าเด้อพี่น้องเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปซะก่อนแล้ว ไปพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปต่อไปเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สบายดี สบายดี บ๊ายบาย สบายดีลูกละ เออ